คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหม เน็ตช้าเป็นเต่าคลาน ทำงานก็ไม่เสร็จ แถมหลุดเป็นประจำ เชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์บน AWS Azure Google Cloud Oracle Cloud ได้ช้า ไม่นิ่ง ไม่เสถียร ยิ่งโหลดไฟล์ใหญ่ไม่ต้องพูดถึง ไม่ทันการ นานจนลืมไปเลย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณได้ลองใช้ PROEN Cloud Interconnect Powered by VMware ที่จะมาปฏิวัติการทำงานของคุณให้ลื่นไหล แถมยังรวดเร็วเหมือนสายฟ้าแลบ เชื่อมต่อได้ทุกคลาวด์ไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดความล่าช้าในการใช้งาน เพราะเรามีระบบที่เปรียบเสมือนช่องทางพิเศษ Fast Track ที่ปลอดภัย พาคุณไปสู่ข้อมูลสำคัญได้โดยตรง ไม่มีใครเข้ามาเห็นข้อมูลของเราได้ PROEN Cloud Interconnect Solution ของเราเปรียบเสมือนไฮเวย์ส่วนตัว ที่เชื่อมต่อคุณกับ Public Cloud อย่างรวดเร็ว และปลอดภัย ไม่ว่าจะส่งไฟล์ขนาดใหญ่ Replicate Database หรือเข้าถึง AI Service ก็ทำได้ลื่นปรื๊ด ใช้งานแอปไหนก็ไม่สะดุดด้วย Dynamic Multipath Optimization ซึ่งรวมสุดยอดเทคโนโลยีที่ทำได้หลายทางเลือก โดยมีเป้าหมายในการส่งข้อมูลถึงปลายทางอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็น Per Packet Load Balancing ซึ่งเปรียบเสมือนการแบ่งพัสดุออกเป็นชิ้นย่อยๆ แล้วมีระบบ GPS เพื่อค้นหาเส้นทางที่เร็วที่สุดในการเดินทางไปยังปลายทาง และ Duplicate Packet ซึ่งเปรียบเสมือนเรดาร์ค้นหาสิ่งกีดขวาง หาทางหลบหลีก ไม่ส่งซ้ำซ้อน โดยจะแยกข้อมูลเป็นก้อนเล็กๆ และรวมเป็นก้อนใหญ่เพื่อส่งไปทีเดียว ทำให้ส่งข้อมูลได้ไว ลื่นไหล ไม่สะดุด แม้อินเทอร์เน็ตจะเกิด Packet Loss ที่สำคัญ PROEN Cloud Interconnect Solution ใหม่จาก VMware SD-WAN สามารถเชื่อมต่อกับคลาวด์ยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น AWS Azure Google Cloud และ Oracle Cloud ได้ ปลอดภัยสูงสุด เพราะมีการเข้ารหัสทุกขั้นตอนเพื่อปกป้องข้อมูลของคุณ และสามารถบริหารจัดการได้ง่าย สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลา ใช้ PROEN Cloud Interconnect Solution จาก PROEN คุ้มเกินคุ้ม คุ้มยิ่งกว่าใคร ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายได้ถึง 30% ลด downtime และลด latency ได้มากกว่า ปลอดภัย ง่าย สบายกระเป๋า เรามีทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง หายห่วง หากคุณสนใจที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับธุรกิจของคุณ ติดต่อเราขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญจาก PROEN ได้ที่ PROEN Cloud Interconnect เร็วกว่า ปลอดภัยกว่า คุ้มกว่า